สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วผม F P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าครับ วันนี้ผมก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยๆหน่อยๆนะ กับ K นะ ซึ่งเขาไม่รู้อัปเดตมาได้เป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ แต่ว่าในช่วงที่ว่า Seven Knights อ่ะเขามาดีกว่านี้นะเขาอัปเกรดคือว่า skill ตัวละครตัวอื่นไม่ลวกอ่ะเออ อ่าจะลวกยังไงเนี่ยผมพาไปดูนะ ผมพาไปดูเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าคือว่า skill สามเขาจับไม่ติดเลยอ่ะ แล้วเหมือนกับไฟเขาก็อ่อนลงอ่ะนะ เดี๋ยวผมจะพาไปตีดูนะ ไปตีกิวเลยอ่ะ อืม อ่าครับ ซึ่งผมก็ตีไปนะ แต่ว่าผมลืมกดอัดไว้นะ ก็มาลองตีดูอีกทีนะสำหรับค่านี้ผมไม่สนใจเลยนะตอนนี้ แต่ผมจะมาดูว่าเคมันผิดปกตินะ อยากให้ จี เอ็ม เขาแก้นะเออช่วยแก้ด่วนเลยอ่ะเออไม่มันเลยอ่ะเค ซีโร่โคนนี่เสือไม่มาผมพอรับได้นะ แต่ว่าเคนี้ มา มาดูกันเลยเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตดูท่าสามนะ ที่ผมเปลี่ยน auto ก่อน เห็นไหม มันวืดอ่ะ เออ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว อืม เห็นไหมมันวืดไปข้างหลังปึ๊บวืดไปเลยอ่ะ ไม่เล่นว่าวนะ อ๋อ อืม กว่าจะติด อืมไหมพ้นไปไหนไม่รู้ ผมตั้งใจเล่นมากเลยนะ อืมกำไม่ทัน เอ้ย เออหนีซะ ตันด้วย อือหือ ดูดิ อ๋อ อืม อือหือ หลบ เห็นไหม มันวืดอ่ะ อืม โอ้ย จะจบด่านไหม อืม กว่าจะติด อือหือ อืม อืม ดู อือหือ เป็นไงอ่ะ เห็นไหม เคเป็นไปไหม มันวืดอ่ะ จี เอ็ม ช่วยปรับหน่อยนะ ไม่ไหวจริงๆอย่างนี้ อืม ไฟก็ไม่ติด อืม คือต้องให้เขาจนมุมอ่ะ ถึงจะติดไฟนะ เป็นอะไรที่ว่าน่าเบื่อมาก อืม เอาดู อืม โอ้ย ดู พูดไปไหน จะอยู่รอดไหม เป็นเหมือนกันไหมเพื่อนๆ มีใครเป็น มีใครเป็นแบบนี้บ้างอ่ะ เออ จบ อืม ไม่กี่คะแนน แน่ ทีอย่างนี้เสือกรู้ทัน โอ้ย อือหือ อือหือ จากเก่งเป็นกากไปเลยเค เอาดูมัน โอ้ย อืม เอา ก็จะยิงไปนักหนา เอา เฮ้ย ดูเฮ้ยพี่ผม ก็ไม่ใช่อ่ะ อืม เพิ่มมานิดหน่อย เอ้ย ไม่ต้องหวังในตู้วีอ่ะ กล่องวีอ่ะ ครับยังไงเพื่อนๆก็ฝาก แชร์ไป จี เอ็ม หน่อยนะว่าช่วยแก้เคก็หน่อยนะ ไม่ไหวได้จริงๆอ่ะ อย่างนี้หนักอ่ะ ยิ่งปรับยิ่งมั่วยิ่งรัวยิ่งลนนะเฮ้ยไม่รู้อะไรจะอะไร ครับวันนี้ก็ขอจากลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย